มีมาฝากเล็กๆแล้วกันนะครับ มีมาฝากเล็กๆพอดีไปเห็นหนังเรื่องนี้มา หนังไทย หนังไทย เห็นว่ามันเงียบก็เลยเอามาเขี่ยให้นิดนึงแล้วกันสำหรับทุกคนที่อาจจะผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ กับ Kitty The Killer เออ Kitty The Killer
เออมันคืออะไรอ่ะ
มันคือที่คุณก็ยังไม่ได้เห็นตัวอย่างใช่ไหมที่เขามีกระที่เป็นน้องพลอยไพลินเป็นพี่เต๋าแล้วก็มีพี่ปูวิทยาเออมันจะเข้าเดือนหน้าแล้วไงแล้วเรารู้สึกว่าโหมันเงียบจังวะหรือว่ามันมันก็ไม่ได้เงียบแล้วผมรู้สึกไปเองว่ามันเงียบเราก็เลยรู้สึกว่า
ใครทำอะไรเงี้ยใครทำแล้วพล็อตมันเป็นไง
อ่ะ ประเด็นคืออย่างงี้อ่ะพล็อตนะครับพล็อตก็คือว่ามันเป็นเรื่องของนักฆ่าเออมันแฟนตาซีเลยล่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรใหม่แบบนี้ทำไมไม่มีคนสนใจเลยวะเนี่ยมันเปิดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้นี่เลยองค์กรนักฆ่าเออองค์กรนักฆ่าที่มันมันใช้ชื่อว่า THE AGENCY เออ THE AGENCY แล้วมันก็จะมีนักฆ่ามากมายหลายคนอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะมีกลุ่มเด็กสาวเนี่ยเขาจะเป็น
ดูตัวอย่างหน่อยสิ
code name ว่าคิตตี้เออแล้วมันก็จะมี killer
ปล่อยตัวอย่างปล่อยมาแล้วใช่ไหม
อุ้ยปล่อยมาสักพักแล้วแล้วเลยไปหาข้อมูลมาฝากนั่นแหละมันก็จะมีน้องพลอยไพลินนะฮะเป็นดีน่าแล้วก็จะมีนี่คุณเด่นคุณอย่างงี้ประมาณนี้แล้วก็จะมีนี่นี่เป็นน้องพลอยไพลินจะมีแอคชั่นด้วยนะมีแอคชั่นด้วยตัวละครนี้ที่แบบเฮ้ยน่าดูขึ้นมาเป็นกองเลยว่ามีพี่ปูวิทยาด้วยพี่ปูวิทยาเนี่ยชื่อเมคินเป็นตำแหน่ง The Manager The Manager ก็เหมือนเป็นตัวตัวครูบาอาจารย์เป็นตัวใหญ่ขององค์กร THE AGENCY นี่แหละเอออยู่องค์กรมานานแล้วก็เหมือนเป็นครูให้กับเด็กสาวในองค์กรเนี้ยนั่นแหละนี่ก็คือพี่ปูวิทยาแล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยพี่เต๋าเออพี่เต๋าเนี่ยมีความดูแล้วรู้สึกอยากกลับไปดูมือปืนโลกพระจันทร์อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆคิดสเลนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเออพี่เต๋าเนี่ยจะเป็นนักฆ่าตัวท็อปของ THE AGENCY ซึ่งเหมือนจะมีชื่อขนานนามว่า Grey Fox Guardian อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะค่อนข้างจะมี background ซับซ้อนพอสมควรซึ่งเดี๋ยวผมว่าในหนังออกมาเนี่ยก็เริ่มเล่าแล้วว่าไอตัว background ของอีเก่งเนี่ยพี่เต๋าชื่อเก่งเออเป็นนักฆ่าเนี่ยจะมี background อะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ไม่รู้สิดูแล้วรู้สึกคิดไซเลนเซอร์นะครับก็ในตัวอย่างเนี่ยมันเฉลยเลยว่าเป็นนักฆ่าตัวท็อปที่เหมือนจะโดนหักหลังเออนะฮะแล้วก็จะมีแบบขวานอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำไมตัวอย่างมันยาวจังวะ
ยาวไม่ยาวนะเออนี่นี่คือตัวพี่เต๋า
อ๋อไม่ยาวรู้สึกจะดูแต่ดูแล้วรู้สึกยาว
พอพี่เต๋าเสร็จเนี่ยแกก็จะเป็นนักฆ่าตัวท็อปเป็นนักฆ่าตัวท็อปขององค์กรซึ่งเป็นครูสอนดีน่าก็คือน้องพลอยอีกทีนึงเป็นครูสอนให้รู้จักการฆ่าการสู้อะไรแบบเนี้ยซึ่งไอตัวดีน่าหรือน้องพลอยเนี่ยก็เป็นนักฆ่าสาวที่มี character ที่อาจจะคล้ายกับเก่งอีกหน่อยนึงก็คือว่าค่อนข้างจะลึกลับพอสมควรแล้วก็มี background เดี๋ยวในหนังคงได้รู้ซึ่งตัวที่น่าจะเป็นตัวดำเนินเรื่องอ่ะจะเป็นน่าจะเป็นคุณเด่นคุณเออคือตัวนี้ ข้างหลังนี่คือพวกเด็กที่มีโค้ดว่าคิตตี้นะจะเป็นเด็กสาวเป็นอะไรเงี้ยมันจะมีน้องนี่ด้วยน้องน้อง Fast and Feel Love อะชื่อน้องเพลงเออน้องเพลงตัวชาลีนะจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบคนธรรมดาทั่วไปที่แบบจับพลัดจับผลูมาอยู่ในองค์กรเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่แบบแอบไปเห็นเองก็คือผมก็ไปนั่งดูเครดิตแล้วว่าเฮ้ยใครทำอะไรยังไงวะผู้กำกับเนี่ยคือคุณ Lee Thongkham โอเคอันนี้ตรงนี้เราข้ามไปแป๊บหนึ่งไปเห็นเครดิตคนทีมเขียนบทก็ไม่คุ้นชื่อสักคนเลยมันไปเตะตาอยู่ชื่อหนึ่งวีนัส ศักดิ์ศิริเราก็เลยไป search ชื่อเว้ยนี่มันคือน้องคนนี้ เอ้าน้อง
ใครอะ
นั่นก็คือที่อดีตเธอเป็นเด็กคนนี้ไงฮะ
อ๋อ
เอ
อาๆ
อน้องภูกันน้องภูกันก็เออเออก็เห็นพัฒนาการของน้องเพราะว่าน้องมีบทบาทจากการเป็นเด็กผีในบุปผาราตรีแล้วก็ล่าสุดก็เปิดตัวออกมาเป็นนักร้องเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ล่าสุดก็เขียนบทเป็นหนึ่งในทีมเขียนบทให้กับหนังเรื่องนี้ด้วยหนังดีไม่ดีไม่รู้เดี๋ยวหนังมันจะบอกเองแต่ว่าเออก็แอบแอบชื่นชมว่าเฮ้ยน้องเก่งจังทำได้หลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของคุณ
ๆ ๆ ๆ ๆ
Lee Thongkham นะฮะคุณ Lee Thongkham ก็เขียนบทด้วยกำกับด้วยก็แอบให้กำลังใจอยู่นะฮะว่า
ลีทองคำทำอะไรนะก่อนหน้าเนี่ย
Lee Thongkham ก่อนหน้าบึงกาฬ
อ๋อ The Lake อา
เออ
The Lake ไม่ได้เปิดดูเลย
เออบึงกาฬ
ไป ไปเปิดดูเสียหน่อย
แต่ว่าแอบให้กำลังใจอยู่นะเพราะว่าแกแกเป็นคนที่พยายามจะทำโปรเจกต์อะไรที่ที่มันมันแปลกใหม่อ่ะอ่ะบึงกาฬเนี่ยก็ดูแปลกอย่างเนี่ยไอ้ Kitty The Killer เนี่ยมันก็ดูเป็นแฟนตาซีเป็นแอคชั่น comedy อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งผมเห็นกระแสแล้วล่ะว่าเวลาตัวอย่างนี้ปล่อยออกมาคนก็จะบอกว่าโอ้โหเหมือนหนังฝรั่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งคุณ Lee Thongkham อ่ะแกก็บอกเลยว่าแกได้แรงบันดาลใจมาจาก Kill Bill และ Wanted เออ
อะฮะ ๆ
เออ Kill Bill กับ Wanted ก็เลยอยากให้อยากทำเป็นหนังไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามี mood and tone นะถ้าไปดูตัวใครดูตัวอย่างจะเห็นแล้วมันจะมีเลือดสาดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าแกบอกว่าไม่อยากให้หนังมันเครียดไปซะทั้งหมดก็เลยมีตัวละครชาลีตัวเนี้ยเข้ามาเบรกให้ดูหนังมันมีความ comedy มีความตลกด้วยแต่ว่าไอตัวชาลีเนี่ยพอเดินเรื่องแล้วเนี่ยมันมันจะเริ่มมีมีความเติบโตมีอะไรในหนังด้วยซึ่งคุณลีแกว่าอย่างนั้นนะเออก็ก็รอติดตามซึ่งช่วงโปรโมทเนี่ยช่วงที่ผ่านมาช่วงโปรโมทเนี่ยมันมีพวกหนังสือการ์ตูนหนังสือการ์ตูนนี่นะแต่ใน part ของหนังสือการ์ตูนเรื่องแอนิเมชันเรื่องตัวที่เป็นเล่มๆเลยเนี่ยเออผมไม่ได้ตามว่ามันอะไรยังไงบ้างนะฮะก็ถือว่าเห็นและแอบให้กำลังใจอ่ะเออสนุกไม่สนุกเนี่ยเดี๋ยวหนังมันทำงานของมันเองสักยี่สิบสองมิถุนาเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าเออเราเราเห็นโปรเจกต์ของคุณ Lee Thongkham แล้วรู้สึกว่าแบบเออแอบเอาใจช่วยเพราะว่านอกจากเรื่องนี้แล้วนะแกมีโปรเจกต์ที่ผมแอบไปเห็นนะแกทำไอ้นี่ด้วยนะทำซอมบี้ด้วยเออแกทำซอมบี้ด้วยเออก็เลยแบบว่าเออเฮ้ยมันเงียบจังเลยหรือสำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงก็เลยแอบมา
อะฮะ
เล่าให้ฟังในนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้กับคุณลีทอง
ดูเปล่าคุณดูเปล่า?
อะไรดูดูดู
เออดี
หมายถึงเรื่องนี้ใช่ไหม
อา ดี นิมนต์เลยครับ เออ พี่ปูมีอีกเรื่องนะครับ ผมไปเจอมาพอดีแกเพิ่งโพสต์ เผื่อใครอยากไปดู
เออเห็นแล้วฝรั่งป่ะ
เป็นฝรั่งนะครับ ไปดูได้นะครับ ผมอยากดูมากเลย
เออน่าดูน่าดูน่าดูฝรั่งก็น่าดู
นั่นก็คือองค์บากแหละครับ องค์บากฝรั่งทำ แล้วก็เป็นฝรั่งเล่น แล้วก็ใช้ชื่อหนังว่าฝรั่ง <chuckles>
ฝรั่งใช่เออเออเออ
คือแม่งลอกองค์บากเต็ม ๆ เลยครับ น่าสนุกดี
สองเรื่องเลยนะพี่ปูเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยสองเรื่องเลยนะเออเรื่องฝรั่งกับไอ้ Killer เนี่ยแล้วอ๋อแล้วก็อ๋อแล้วก็มีโปรเจกต์ลับอีกเรื่องนึง